ได้ยินครูไหม ลูกค้าได้ยินครูไหมโอเค อ้าวสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายนเนาะ 2559นะครับ วันนี้ก็เป็นคาบเรียนที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้คุณครูจะสอนวิธีการ 5 วิธีการสำหรับการถามเกี่ยวกับราคาสินค้านะครับ แบบเป็นภาษาอังกฤษ จะมี 5 หลักๆนะครูจะยกตัวอย่างมา 5 อันเนาะแล้วทีนี้ ก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ ไม่เป็นไรฟังเสียง ทีนี้ ฮัลโหล ของใครออกเสียง ของสุรพัฒน์นั่นเลย ของใคร สุรพัฒน์นั่นเลย ฮัลโหล เห็นไหมดับแล้วใช่ไหมอันนี้ครูจะมี5เรื่อง5ตัวอย่างนะครับ มาให้เราดู คำแรกก็คือ how much how much ราคาเท่าไหร่ how much is it ก็ราคาเท่าไหร่เหมือนกัน What is the price ราคาเท่าไหร่ คล้ายๆกัน ก็คือเราใช้ไหนก็ได้นะครับ ในการถาม ขอแค่เรามีความมั่นใจในการที่จะพูดกับชาวต่างชาติ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคแล้วนะครับ เราไม่ต้องกลัวผิด ส่วนมากคนไทยจะกลัวที่จะผิดเฉยๆ กลัวที่จะพูดผิดแล้วมีคนมาล้อเรา มันจะทำให้เราดูหน้า เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วคนไทยก็เป็นแบบนี้ ดังนั้นแล้วให้เรามีความมั่นใจให้มากๆนะครับ พูดผิดไม่เป็นไร ผิดเราจะได้รู้ว่าเราผิดใช่ไหม แบบที่ครูเคยพูดเนาะทีนี้ เรามาดูคำแรก how much ราคาเท่าไหร่ใช่ไหม how much ตัวอย่างนะครับ how much is the English course ก็คือบทเรียน คอร์สเรียนภาษาอังกฤษราคาเท่าไหร่ใช่ไหม how much is the English course ได้ไหม ก็เป็นการใช้ how much how much ก็ถามราคาไปเลย แล้วก็ถามด้วยสิ่งที่เราอยากจะรู้นะครับ how much is it ก็ราคาเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ดูที่ตัวอย่าง I would like to buy a ticket to พัทยา ฉันต้องการที่จะซื้อตั๋วไปพัทยา How much is it ราคาเท่าไหร่ ก็คือเราบอกไปแล้ว แล้วค่อยมาถามว่าราคาเท่าไหร่ ใช่ไหม ต่อไป How much does it cost นะครับ cost นี้เท่าไหร่ ตัวอย่างนะ I love the red skirt. How much does it cost? ราคาเท่าไหร่ ฉันชอบกระโปรงสีแดงตัวนั้น ราคามันเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไป What does it cost? ราคาเท่าไหร่ คล้ายๆกันนะครับ แล้วแต่เราจะใช้แต่ส่วนมากเราใช้ how much ก็พอ เราพูดไปก็ใช้ how much เลยก็ได้ใช่ไหมอ่ะตัวอย่าง What is the cost of this shirt? เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ เสื้อเชิ้ตตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับประมาณต่อไป What is the price? คำนี้เราบอกอะไร How much does it cost? อันนี้พูดไปแล้ว What is the price? ราคาเท่าไหร่ คล้ายๆกันเลยกับ how much เนาะตัวอย่าง What is the price of a J2 telephone? ราคา J2 เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ How much the price?
หมดแล้ววันนี้มาดูอีกรอบ มีคำว่าอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคำ How much ก็คือราคาเท่าไหร่ How much is it ราคาเท่าไหร่เหมือนกัน แล้วแต่เราจะใช้แต่ส่วนมากใช้ how much ก็ได้ฝรั่งเข้าใจ ถ้าเราจะไปเรียน ถ้าเราจะพูดเฉยๆจะไม่พูดแล้วฟัง แต่ฟังก็อาจจะยากนิดนึงแต่พูดก็คือใช้ how much ก็ได้นะครับ How much How much is it? What is the price? What is the cost? How much does it cost? ประมาณนี้นะครับ โอเคไหม มีใครมีคำถามอะไรไหมสุรพัฒน์มีคำถามไหมครับ พูดภาษากลางหน่อย ภาษากลางพูดว่ายังไง ต่อไปภาษาอังกฤษ Do you have any question? No. Okay. Do you understand? Yeah, very good job. Okay, see you again next time. Have a good day, everybody. โอเค Bye bye.